สถานการณ์ที่ต้องตรวจเช็คของกลางที่เป็นแคดเมียมนะคะ แล้วต้องอยู่ใน กระสอบบิ๊กแบ็คค่ะ แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นเมื่อวานนี้ก็คือถุงบิ๊กแบ็ค จำนวนมากนะคะที่เห็นอยู่แบบนี้ค่ะ มันแตกออกมานะคะ ก็ทำให้ทางเจ้าหน้าที่บก.ปทส.นั้นยังไม่สามารถตรวจนับ ของกลางได้ครบทั้งหมดนะคะ วันนี้ทางทีมเจ้าหน้าที่ของ ตัวโรงงานนะคะ J&B นะคะ ได้เข้ามาเพื่อที่จะโกยกากแคดเมียมนะคะ ใส่เข้าไป ที่ถุงบิ๊กแบ็คให้ได้เหมือนเดิมก่อนนะคะ แล้วก็จะทำให้สามารถไป พ่นสเปรย์ไว้ที่ตัวบิ๊กแบ็คได้นะคะ ซึ่งสเปรย์ที่ของกลางต้องนับเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นสีส้มนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบิ๊กแบ็คไหนยังไม่มีลักษณะการพ่นสเปรย์สีส้มเนี่ยค่ะ ถือว่าก็ยังไม่ได้นับเป็นส่วนหนึ่งของของกลางนะคะ แต่ว่าโดนอายัดไว้แล้วค่ะ ตอนนี้ภารกิจนะคะจำเป็นที่จะต้องตรวจนับของกลางให้แล้วเสร็จนะคะ ในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย มีด้วยกันทั้งหมด 4 จุดค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่ 2 นะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปทส.นั้น อยู่ในระหว่างของการตรวจนับของกลางค่ะ หลังจากที่ กากแคดเมียมบางส่วนนะคะ โกยเข้ามาใส่อยู่ในถุงบิ๊กแบ็กได้แล้วค่ะ ทางเจ้าหน้าที่บก.ปทส.นะคะ ก็อยู่ระหว่างของการเข้าไปพ่นสเปรย์นะคะ เพื่อที่จะ ระบุข้อมูลของตัวถุงบิ๊กแบ็กนะคะ ที่ได้ตรวจนับเป็นของกลางแล้วค่ะ โดยจะเห็นนะคะว่าสัญลักษณ์สีส้มเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นตัวที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นพ่นขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวบิ๊กแบ็กที่ เราอาจจะเคยเห็นกันนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์สีดำหรือว่าการพ่นสเปรย์สีฟ้าที่มาจากทางต้นทางจังหวัดตากนะคะ อันนี้ก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนด้วยว่าของกลางเหล่านี้นั้น ถูกพบอยู่ที่โรงงานไหนหรือโกดังไหนนะคะ ซึ่งทั้ง 4 จุดของสมุทรสาครค่ะ จะใช้สเปรย์ไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะแยกออกไป โรงหนึ่งก็ใช้สีหนึ่งไปเลยนะคะ ในระหว่างนี้ทาง ทีมแรงงานนะคะ ของทางบริษัทก็ยังต้องขนกากแคดเมียมกันอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรียกว่าต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะ เพราะว่าต้องตรวจนับของกลางให้เสร็จค่ะ เพื่อที่จะส่งมอบคืนไปให้กับทางอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อเตรียมแผนไปสู่การ เตรียมขนย้ายกลับไปที่จังหวัดตากค่ะ